ค่ะวันพรุ่งนี้ค่ะคุณกนิกาจะมีการประชุมครั้งสำคัญมากๆนะคะที่เกี่ยวข้องกับภูมิรัฐศาสตร์ของโลกด้วยนะคะแล้วก็บทบาทของค่าเงินดอลลาร์สหรัฐนะคะที่รัสเซียกับจีนหมายมั่นปั้นมือจะโค่นนะคะหรือว่าลดความสำคัญลงแล้วก็บทบาทของไทยที่เราเนี่ยต้องการที่จะเป็นสมาชิกด้วยนะคะเพราะฉะนั้นวันพรุ่งนี้ค่ะที่เมืองคาซานนะคะในรัสเซียก็จะมีการประชุมสุดยอด Brics นะคะกลุ่มประเทศที่เรียกว่าเป็นกลุ่มสมาชิกนะคะที่รวมตัวกันบางคนเรียกว่าประเทศที่ไม่ได้ร่ำรวยขนาด จี เจ็ด เนี่ยนะคะก็จะมีประเด็นนะคะที่สำคัญคือในเรื่องของการชำระ สินค้าผ่านระบบการเงินร่วมที่ไม่ได้ไปอิงดอลลาร์สหรัฐแล้วก็เรื่องการขยายตัวจากประเทศสมาชิกใหม่นะคะโดยแม้กระทั่งรอยเตอร์สได้บอกเลยนะคะว่าการจัดประชุมครั้งนี้ของรัสเซียสะท้อนให้เห็นเลยนะคะว่าการที่สหรัฐกับชาติตะวันตกพยายามบีบรัสเซียนั้นไม่ได้ผลค่ะเพราะรัสเซียเนี่ยได้ใช้เวทีนี้สะท้อนว่าตัวเองยังมีเพื่อนนะสำหรับการประชุม Brics ที่นำโดยผู้นำบราซิลรัสเซียอินเดียจีนและแอฟริกาใต้ค่ะคุณคณิกาคุณผู้ฟังคะเขาก็จะเป็นการประชุมครั้งที่สิบหกอย่างที่บอกนะคะสมาชิกที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยก็คือประเทศอียิปต์นะคะอย่างที่บอกว่าอียิปต์เนี่ย สำคัญตรงเขาเป็น เจ้าของคลองสุเอซนะคะซึ่งก็จะเป็นที่ขนถ่ายน้ำมันสำคัญเอธิโอเปียที่เป็นประเทศที่ค่อนข้างเป็นกลางอิหร่านนี่ก็ไม่ต้องพูดถึงแล้วก็สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะคะและที่สำคัญก็คือประเทศที่โอ้โหเป็นพันธมิตรสำคัญของสหรัฐแต่ก็มาดอดอยู่ในวงประชุมนี้ด้วยคือซาอุดิอาระเบียนะคะที่มาเข้าร่วมเมื่อต้นปีค่ะคุณกนิกาแล้วก็ยังมีอีกยี่สิบประเทศนะคะซึ่งสนใจจะเข้าร่วมกลุ่มนี้ แล้วก็การประชุมเนี่ยเขาก็เลยมองนะคะว่าเป็นความ สะท้อนให้เห็นนะคะว่าความพยายามในการหลังจากที่รัสเซียบุกยูเครนเนี่ยแล้วก็มีการปิดล้อมรัสเซียในด้านต่างๆมันไม่สำเร็จนะคะมีการสะท้อนให้เห็นเลยนะคะบอกว่าการที่ประเทศอื่นๆแม้กระทั่งสหรัฐอเมริกาเนี่ย สามและไทยขอไปแม้กระทั่งไทยเนี่ยนะคะเป็นหนึ่งในสามสิบประเทศที่สนใจจะเข้าร่วมนอกจากไทยแล้วนะคะทั้งมาเลเซียเวียดนามแม้กระทั่งสมาชิกนาโต้นะคะอย่างตุรกี และก็ยังสนใจเช่นเดียวกันแถมมีชื่ออินโดนีเซียอินโดนีเซียนี่เป็นประเทศมุสลิมใหญ่ใหญ่ที่สุดในโลกประเทศหนึ่งแล้วก็แอลจีเรียไนจีเรียอย่างนี้เป็นต้นนะคะเพราะฉะนั้นพอรวมๆกันแล้วเนี่ยก็จะทำให้เป็นประชากรคิดเป็น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของประชากรโลกซึ่งเรื่องนี้แหละค่ะมันสะท้อนให้เห็นนะคะเพราะว่าการประชุมเมื่อช่วงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ยเพิ่งจะมีแถลงการของระดับรัฐมนตรีออกมาก็หมายความว่าอะไรหมายความว่าถ้ารัฐมนตรีเนี่ยเขาพูดที่ประชุมซัมมิตก็จะต้องรับช่วงต่อว่าระดับผู้นำเนี่ยระดับซัมมิตเนี่ยรับรองอย่างเป็นทางการนั่นเองเพราะฉะนั้นคำพูดที่ออกมาแถลงการเมื่อเดือนมิถุนายนนะคุณกนิกาคุณผู้ฟังคะเขาบอกจะส่งเสริมให้ใช้เงินสกุลท้องถิ่นมากขึ้น
ค่ะ
ในการทำธุรกรรมกับประเทศสมาชิกนะคะซึ่งที่ผ่านมาก็กลายเป็นว่ามีแนวโน้มการค้าภายในกลุ่ม Brics เพิ่มขึ้น ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะแล้วช่วงการวิเคราะห์ต่างๆเนี่ยก็เลยมีการมองนะคะว่าการที่พยายามที่จะปิดล้อมดอลลาร์หรือลดอิทธิพลเงินดอลลาร์โดยเฉพาะราคาน้ำมันนะคะมันก็จะทำให้ประเทศสมาชิกในกลุ่ม Brics นะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวเนซุเอลานะที่พยายามจะเข้ามาเนี่ยก็ต้องการหลีกเลี่ยงการคว่ำบาตรของสหรัฐด้วย ประเด็นเงินสกุลท้องถิ่นอีกประเด็นหนึ่งนะคะก็คือถูกมองว่าเป็นขั้นตอนชั่วคราวเท่านั้นแต่สิ่งที่เขาถูกจับตามองมากกว่าก็คือเงินที่บางคนใช้ชื่อต่างๆบางคนเรียกว่าอะไรนะ Bric Bridge บ้างบางคนเรียก The Unit บ้างแต่ก่อนที่จะไปจุดนั้นเนี่ยนักวิเคราะห์ก็บอกว่ามันยากแล้วมันมันไม่ยากนะเหมือนกันมันทำได้แต่มันอีกไกลมากๆเพราะฉะนั้นคราวนี้อาจจะเป็นลักษณะที่เรียกว่าเสนอมาตรการระบบการชำระเงินทางเลือกค่ะเพราะฉะนั้นน่าสนใจมากๆนะคะสำหรับการประชุมวันพรุ่งนี้นะคะว่า ทางระบบการเงินของโลกเนี่ย ที่คู่แข่งอย่างรัสเซียและจีนต้องการให้เป็นทางเลือกนะคะแล้วก็บวกกับความไม่พอใจเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์ต่างๆและประเทศสมาชิกเนี่ยแม้กระทั่งไทยเองนะคะก็ยังสนใจคนก็เลยนักวิเคราะห์มองนะ คะว่าอินเดียเนี่ยเขาเนี่ยเขาก็ต้องการหาสมดุลอำนาจปกครองตัวเองเชิงยุทธศาสตร์แม้กระทั่งมาเลเซียก็เหมือนกันนะคะแต่ประเทศไทยเองก่อนหน้านี้นักวิเคราะห์ก็มองว่าประเทศไทยเนี่ยมีความต้องการเข้า Brics เพราะว่าต้องการเชื่อมกับจีนคือไทยเนี่ยทิ้งจีนไม่ได้นะคะยังไงก็ตามก็ต้องอาศัยเป็นห่วงโซ่อุปทานของสินค้าไทยด้วยเพราะฉะนั้นปิดท้ายนะคะ รอยเตอร์ได้ปิดบทสรุปนะคะบอกว่าการประชุมครั้งนี้นะคะเขาได้อ้างอิงเอกสารของรัสเซียนะคะบอกว่ามีการวิพากษ์วิจารณ์ ไอ เอ็ม เอฟ นะคะซึ่งเป็นกองทุนที่ค่อนข้างจะเอียงไปในทางประเทศตะวันตกมากกว่าแล้วก็ได้พูดถึงเอกสารสำคัญโดยคุณยารอสลาฟลิสเวอร์สลิกนะคะผู้ก่อตั้งแล้วก็เป็น think tank คนสำคัญของ Brics ด้วยบอกว่าการสร้างระบบใหม่อันนี้นะคะมันจะเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆในการประชุมแล้วก็น่าจะมีการถกเถียงในเรื่องของฉันทามติกันประมาณหนึ่งเลยทีเดียวค่ะคุณกนิกา
ค่ะ